วันนี้มาพัก ปักกดกางเต็นท์กางเต็นท์ที่หน้าถ้ำ
เจริญสุขเจริญธรรม
ผ่านโยมมาไม่ถามโยม
ท่านพุทธบริษัททั้งหลายสาธุชน
ทางเข้าถ้ำ
คนดี ทั้งหลาย
มีกำแพง
ทั่วประเทศไทยทั่วโลก
รั้ว ล็อกกันไว้ไม่ให้เข้า
เราก็จะ บรรยายสาระธรรมให้สมกับภาพที่ท่านได้เห็น พอเห็นภาพอย่างนี้แล้วท่านคงจะนึกถึงคำว่าวิเวกหรือสงบสงัด ปลีกออกจากบ้านจากเมืองไปอยู่ถ้ำภูผา แต่เราก็จะ ยกเอาสาระธรรมอันถูกเรียกว่าวิเวก วิเวกก็มีอยู่สามประการด้วยกัน คือกายวิเวก จิตวิเวกอุปธิวิเวก กายวิเวกนี่คืออาจจะง่าย ทำได้ง่าย แม้แต่อยู่ที่บ้านก็เป็นกายวิเวกได้อยู่ในวัดบ้านก็เป็นอยู่ในวัดก็สามารถเป็นกายวิเวกได้ แต่จิตตวิเวก จะยากขึ้นมาหน่อยจิตตวิเวก การทำให้จิตสงบระงับไม่วุ่นวาย นี่แหละจิตวิเวก เมื่อ พูดถึงเรื่องจิตวิเวก ต้อง เรียกว่าต้องใช้ความเพียรต้องมีความเพียร แล้วก็ได้ทำ ถึงธรรม อันเป็นส่วนที่ทำให้สงบระงับลงไป มีสมถะจิตสงบลงไปเป็นสมถะระงับลงไปได้ไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่าน อย่างนี้ก็จัดว่าอยู่ในระดับวิเวกหนึ่ง วิเวกของฝ่ายสมถะที่จิตได้รับ จิตได้รับระดับวิเวกที่ทำให้ต้องแจ่มใสผ่องใสแจ่มแจ้งในสัจธรรมก็คือ วิปัสสนาภาวนา จิตเข้าถึงวิปัสวิปัสสนาภาวนาแล้วก็จะสงบระงับลงไป แล้วก็เป็นอิสระมีความรู้สึกเบาสบายความฟุ้งซ่านการปรุงแต่ง อะไรต่างๆก็สงบระงับไปทั้งหมดอันนี้ก็เรียกว่าจิตวิเวกเช่นเดียวกัน เมื่อจิตได้รับสมถะภาวนาสมาธิเมื่อจิตได้รับวิปัสสนาสมาธิก็เป็นจิตวิเวกจะเกิดผลคืออุปธิคือความสงบ เบาสบายความหลุดพ้น และความเป็นอิสระของจิต ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไม่สับสน ไม่เจ็บปวดทรมานไม่ได้รับความ ฟุ้งซ่านอะไรต่างๆไม่เดือดร้อน อันนี้เรียกว่า อุปธิวิเวกคือกิริยาของจิตที่หลุดพ้นและสงบระงับ สิ้นสิ้นเชื้อ ไป โดยลำดับแล้วก็หมดไปน้อยไปหมดไปน้อยไปโดยลำดับ แล้วจิตก็พ้นแล้วจิตก็เป็นอิสระ ไม่มีอารมณ์ใดๆมาครอบงำมีอำนาจครอบงำครอบคลุมจิตใจอีก จิตพ้นจากอำนาจและอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นอิสระภาพของจิตนั่นแหละเขาเรียกว่าอุปธิวิเวก แต่บรรยากาศที่เห็นอยู่เขาเรียกว่าบรรยากาศที่วิเวก มองดูแล้วก็เป็นสิ่งที่นะทำให้เกิดความรู้สึกว่าสบายใจเห็นแล้วก็สบายใจ